เมื่อโค้ชเข้าถึงความสงบ เข้าถึงพลังงาน ของความเป็นหนึ่งเดียวที่ชีวิตกำลังรู้สึก เราก็จะตื่นตะลึงกับการ การถ่ายทอดสัญญาณกับการเรียนพิเศษนี้ ที่พวกเราเชื่อมต่อกับผมขณะนี้ก็คือการ การเรียนวิชาโค้ชไปในตัวหรือจูนตัวเองที่เราเรียกว่าการจูนจิตการวาร์ปโค้ชไปในตัวเอง ซึ่งนั้นหมายถึงการ การ confirm รหัสของชีวิตของเรา การจูนตัวเรากับจักรวาลตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้เรา เข้าถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่เข้าถึงจิตวิญญาณของเราที่แท้จริง การเป็นโค้ชจึงละเอียดอ่อนพิถีพิถัน ละเมียดละไม ที่ทำให้เราเข้าถึงชีวิตของเรา อย่างลึกซึ้ง มันคือการเข้าถึงจิต เหนือสำนึกหรือ supernatural โค้ชเหมือน เหมือนผู้ที่ตื่นขึ้นจาก โลกเก่า ที่เรามักจะใช้คำว่า พวก light worker พวกเรากำลัง กำลัง awakening หรือตื่นรู้คือ awake ตื่นจากฝัน จากโลกเก่า แล้วค้นพบความจริงในการลุกขึ้นมา ในการลุกขึ้นมาได้คิดโชคชะตาชีวิต เปลี่ยนความมุ่งมั่นตั้งใจของเรากลายเป็นพลังแห่งความ แห่งความละมุนละไมแห่งอิสรภาพแห่งความมีสติปัญญาแห่งความสุขุมเยือกเย็น สุดยอดวิชาวาร์ปโค้ดการจูนจิต จึงเป็นยอดวิชาที่มันกลั่นกรอง มาจาก ประสบการณ์ทั้งชีวิตของผม พลาดการเรียนครั้งนี้แล้วจะเสียโอกาสไปตลอดกาลเลย เพราะมันเป็นการเชื่อมต่อของ ของ ของวิธีการทางจิตที่เราเรียกว่า Warp Experience ประสบการณ์ที่เราจะต้องโค้ชตัวเราเองก่อนเข้าถึงแก่นเข้าถึง จิตวิญญาณเข้าถึง the soul ของเราก่อนเข้าถึงความเป็น being ของเราก่อน เราจะได้เรียนกระบวนการนี้ด้วยความรู้สึกแบบใจถึงใจ being คือดวงวิญญาณคือสิ่งมีชีวิตที่กำลังค้นพบตัวมันเองไงเราเรียกตัวเองว่า being แล้วจากนั้นเราก็เข้าไปถึงความเป็นสภาวะของสติปัญญาสูงสุดของความเป็นวิญญาณ ที่เราเรียกว่าอะไร ของความเป็นวิญญาณที่เราเรียกว่า ผู้รู้ไง มันเป็นสภาวะของความ awake ไง แล้วกระบวนการนี้มันจะสั่นสะเทือนอานุภาพของคลื่นความถี่ของพลังงาน ที่มันวูบวาบอย่างที่ผมบอกผ่านสติผ่านลมหายใจผ่านความรู้สึกตัว จนทำให้เรารู้สึกว่านี่คือกระบวนการที่มัน เป็นวิทยาศาสตร์และมหัศจรรย์ที่สุดในโลกยุคใหม่ใน New World ใน New Normal ในวิถีชีวิตใหม่ ความรู้สึกต้องมีพลัง หัวใจของเราก็ต้องสั่นสะเทือน ในประสบการณ์นี้อย่างเต็มที่ ซึ่งมันหมายถึงว่า เราต้องใช้เวลาทุกวินาทีทุกลมหายใจ เพื่อจะเชื่อมต่อกับจักรวาลเพื่อจะเชื่อมต่อกับตัวรู้ในตัวเราเพื่อจะเชื่อมต่อกับพระเจ้าในตัวเรา เพื่อจะ spark เพื่อจะทำให้ neuron ของเราหรือคลื่นไฟฟ้าในระดับพลังงานอะตอมในระดับเซลล์ของเราเนี่ยมันเชื่อมโยงไปยังโรงงานไฟฟ้าปรมาณูนิวเคลียร์ที่อยู่ในสมองของเราที่เรียกว่าเซลล์ที่มีถึงเก้าสิบหกล้านเซลล์ และกระบวนการนี้มันจะเกิดการสั่นสะเทือนของเทโลเมียร์ของยีนที่ทำให้หางยีนยาวขึ้นทำให้อายุของเรายืนยาวขึ้นทำให้สุขภาพ และร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น ทำให้เรามีความละมุนละไมกับชีวิตทำให้เรามีความ แตกฉานกับชีวิตทำให้เราอึดกับชีวิตทำให้เราแข็งแกร่ง ทำให้เรามีพลัง ทำให้เราพร้อมที่จะ ที่จะลุกขึ้นมาชีวิตลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเอง ทำให้เราพร้อมที่จะใช้ชีวิตแบบคนที่แบบมีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ทุกๆวัน นี่คือโค้ช หรือถ้าเราโค้ชตัวเองเราก็ต้องเป็นอย่างนี้เราก็ต้องบอกกับตัวเองเราก็ต้องพูดกับคนในกระจก บอกกับ คนที่อยู่ในตัวเราเราต้อง self-talk ไงทุกวันเราต้องรู้สึกกับชีวิตของเราตลอดเวลา เราต้องมองเห็นความจริงเราต้องตระหนักรู้ในชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง เราต้องมองเห็นคุณค่า ของการเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ไงนี่คือโค้ชไง นี่คือคนที่แบบมองเห็นโลกตามความเป็นจริงไง นี่คนนี่คือชีวิตที่เราจะเลือกที่จะเป็นสิ่งนี้ หรือจะให้สิ่งนี้เป็นเราเราก็คือต้องหล่อหลอมต้องเจียระไนต้องตกผลึกไง ต้องทะลุทะลวงเข้าไปถึงดวงวิญญาณ ต้องรู้สึก กับแก่นแท้ของชีวิตกับจิตวิญญาณของเรา ต้องรู้สึกกับหัวใจของเราต้องสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราต้อง รับรู้ถึงชีวิตของเรา และเราต้องเข้าถึงจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง นี่คือกระบวนการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่จะโค้ชตัวเองแล้วก็ไปโค้ชคนอื่นแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์นี้เหมือนการจุดไฟ จุดคบเพลิงที่มันถูกส่งต่อออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนที่ผมกำลังบอกว่าเมื่อผมไปปีนภูเขาไลออนคิงเล่าให้พวกเราฟังเมื่อสักครู่นี้ ที่เลลาดักที่ทิเบตน้อยบนเทือกเขาหิมาลัย แล้ว เมื่อปีนสำเร็จครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผมก็พาพวกเราไปปีน ไปปีนภูเขาไลออนคิงอีกครั้ง เพื่อ confirm หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราไง เพื่อนำเพื่อนพ้องน้องพี่ เพื่อที่จะให้กระบวนการของชีวิตเรามันเต็มไปด้วย ความรักและก็ชีวิตที่มัน ที่มันงดงามไง ผู้คนมากมายไปปีน ไลออนคิงภูเขาที่สูงเสียดฟ้าบนเทือกเขาหิมาลัยแห่งหนึ่ง กับผม แล้วเราก็พ้นค้นพบหัวใจของเราค้นพบจิตวิญญาณของเรา มันกลายเป็น มันกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งกว่าตำนาน เพราะมันคือความรู้สึก fulfill เพราะมันคือหัวใจที่ยิ่งใหญ่ นั้นโค้ชต้องมี feel นี้ตลอดที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นแล้วสำหรับเวอร์ชันนี้ เวอร์ชันของการวาร์ปโค้ชเวอร์ชันของการจูนจิต เวอร์ชันของการถอดรหัสของความสำเร็จที่เราจะตัดสินใจมาเรียนกับผม หลักสูตร วาร์ปโค้ช จูนจิต แบบ ทะลุทะลวง ดี เอ็น เอ ที่เราเรียกว่าวาร์ปโค้ชสุดขีดนั่นเอง หลักสูตรนี้พวกเราจะมาเรียนกับผม สิบ ครั้งบวกหนึ่ง เป็นการต่อวงจรกันแบบทะลุทะลวงในระดับ ดี เอ็น เอ เป็นการเชื่อมกระแสจิตของเรา ให้ค้นพบศักยภาพของพระเจ้า ของความ ตื่นรู้ของความอ่อนโยน ของความมีชีวิตชีวา ของความอ่อนละมุน ของความสุขุมและแยบคาย การเรียนวิชาโค้ชสุดยอดนี้ อาจจะสอนเป็นรุ่น รุ่นแรกและรุ่นเดียว อาจจะสอนเพียงรุ่นแรกและรุ่นเดียว คือสอนได้แค่รุ่นเดียวก็ได้ หรือรุ่นสุดท้าย ก็แล้วแต่ แต่จะคือการสอนแบบ fulfill รับแค่ สิบ คนที่จะมาเรียน เป็นโค้ชมี certify มี certificate ให้กับพวกเรา รับรองจาก The Master Coach Academy แล้วก็เรียนภาคปฏิบัติด้วย เจาะกันจูนกันทะลุทะลวงวาร์ปจิตเลย แล้วก็ไปประกอบอาชีพวิชาได้เลย นะฮะเอากันแบบ ถ้าอยากเป็น life coach เป็น spiritual coach หรือเป็น supernatural coach คุณก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ผมได้ ใช้เวลาทั้งชีวิตในการเพาะบ่มความเป็นโค้ช และในที่สุดก็พบว่ามันเข้าไปในไขกระดูกเข้าไปในเลือดเนื้อในชีวิตของความเป็นโค้ช ไม่ใช่โค้ชในทฤษฎีไม่ได้โค้ชแบบ ทำงานตามเวลาราชการหรือตามเวลาทำงานธุรกิจ แต่เป็นโค้ช กับจิตวิญญาณตรงนี้ตลอดชีวิตทุกลมหายใจ เป็นโค้ชกับตัวเอง มันเป็นการวาร์ปกับจิตวิญญาณขั้นสูงสุดที่เรียกว่า supernatural ตลอดเวลา ดังนั้นหลักสูตรนี้จะเป็นการถ่ายทอดกระบวนการ ของการเป็นโค้ชแบบสุดหัวใจ หมดหน้าตัก ให้ ให้ด้วยหัวใจให้หมดหัวใจให้เต็มหัวใจให้สุดหัวใจในกระบวนการของการวาร์ปโค้ช หลักสูตรของการเรียนโค้ช สำหรับคนที่อยากจะเป็นโค้ชหรือใฝ่ฝันที่จะใช้ชีวิตแบบเป็น life coach เป็น spiritual coach เป็นโค้ชทางจิตวิญญาณ เป็น supernatural coach โค้ชที่มีกระแสจิตของคลื่นไฟฟ้าของพลังงานแม่เหล็กที่เรากำลังสื่อสารกันเนี่ยที่เราเรียกว่าพลังงานของ The Universal Energy พลังงานของจักรวาลที่มันจะวูบวาบซับซ่านเข้าไปในเซลล์เราเรารู้สึกตื่นตัวเรารู้สึกมีพลังเรารู้สึกชีวิตมัน feel มากมันฟินมาก inner ของโค้ชต้องเป็นแบบนี้ พวกที่ พวกที่เข้าถึงภายในเราจะรู้สึกถึงชีวิต ที่มันเหนือคำอธิบาย จิตวิญญาณที่มันอยู่ไร้ตัวตนแต่อยู่ในร่างกายที่เป็นสสาร ซึ่งห่อหุ้มดวงวิญญาณที่เปล่งแสงสว่างออกมาเพื่อสร้างกระบวนการของประสบการณ์ของการ เรียนรู้ของชีวิตเราคือจิตวิญญาณที่กำลังมาหาประสบการณ์ ของความเป็นมนุษย์ นักปรัชญาของชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งพูดแบบนี้ แล้วสุดท้ายเราก็ค้นพบว่าเราคือมนุษย์ที่กำลังเรียนรู้ประสบการณ์ของการใช้ชีวิต ที่อยู่ภายใต้ ความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ กระบวนการของการเรียนพิเศษของการโค้ชเนี่ยเป็นการ เป็นการเปิดโอกาส ให้กับ มนุษย์รุ่นใหม่ของพวกเราทุกคนทั้งผมด้วยที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดสัญญาณกระบวนการของการวาร์ปโค้ชนี้ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด ให้เราเห็นว่าโค้ชเนี่ยมันเป็นตัวจุดประกายไฟมันเป็น light worker มันเป็นคนที่มีแสงสว่างในตัวเองมันเป็นดาวฤกษ์มันเป็น supernatural มันเป็นสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เราคือสิ่งนั้นเมื่อเราค้นพบ ดี เอ็น เอ ของเราเมื่อเราค้นพบจิตวิญญาณของเราเมื่อเราค้นพบ Higher Self ของเราเมื่อเราค้นพบ Being ของเราเมื่อเราเข้าถึง Atma ของเราเมื่อเราเข้าถึง Supreme Soul ของเราเมื่อเราเข้าถึงจิตเดิมแท้ของเราเมื่อเราเข้าถึงความเป็นวิมุตติของจิต ที่ทำให้ตรัสรู้ตรัสรู้คือจิตเข้าไปเห็นความจริง ความจริงของธรรมชาติของชีวิตการตรัสรู้คือการที่จิตเข้าไปเห็นความจริงเห็นธรรมชาติของชีวิต ที่ไม่มีตัวเราที่ไม่มีตัวตนที่ไม่เป็นของเราและไม่มีอะไรเป็นเราแต่เป็นแค่สิ่ง มีชีวิตที่ดำรงอยู่ในธรรมชาติอันเป็นอมตะนิรันดร์ เมื่อนั้นเราจะกัดเราจะอะไรเราจะตรัสรู้ หมายถึงได้รู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ ได้เข้าใจได้ประจักษ์แจ้ง ในสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจ แล้วการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณก็จะเกิดขึ้น นี่คือภาษาทางจิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ที่เราอาจจะพูดถึงคำว่า enlightenment พูดถึงความรู้แจ้งเขาพูดถึงคำว่าการตื่นรู้ที่เราเรียกว่า awakening หรือ awareness หรือ wake up เป็นภาษาง่ายๆชาวบ้านที่เขา ที่เขาปลุกกันที่เขาเรียกกัน wake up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  พวกคุณต้องตื่นรู้เพื่อสร้างคุณค่าของชีวิตเพื่อค้นพบสัจธรรมของชีวิตในเวอร์ชันพิเศษนี้และการมาเรียนโค้ชกับผม ที่ The Master Coach Academy ที่รับเพียงสิบคน และจะเริ่มสอนกันใน เดือนมีนาหรือเดือนเมษายนนี้ อย่างรวดเร็วถ่ายทอดกันทุก กระบวนท่า ถ่ายทอดกันแบบ วิชาลมปราณคุมกระบี่บิน วิชารังสีคุมกระหม่อมวิชาไหมฟ้า วิชา สลายตัวตนวิชาศูนย์กายสายลุงของทิเบต วิชาเจ็ดจักระเหินหาว วิชา จิตเทพอะไร จิตเทพโพธิสัตว์หรือจิตพระโพธิสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะสรรหามาพูดคุยกัน แต่ทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการถ่ายทอดแบบ heart to heart mind to mind จิตสู่จิต ของวิชาของการโค้ช ที่เราเรียกว่า Warp Coach ที่พวกเราจะมาเรียนกันเพื่อเป็นโค้ชเพื่อไปประกอบอาชีพเป็นไลฟ์โค้ชเป็นโค้ชทางด้านจิตวิญญาณจิตวิทยาหรือนัก ธุรกิจคนรุ่นใหม่หรือแม้แต่จะโค้ชตัวเองเพื่อทะลุทะลวง จิตใต้สำนึก ดี เอ็น เอ เข้าสู่อะตอมเข้าสู่ตัวตนที่สุดยอดที่สุดนี่คือกระบวนการที่มหัศจรรย์ที่สุดที่ผมอยากจะจะบอกความจริงกับพวกเราทุกคน ว่าพลาดแล้วจะเสียใจ เหมือนกันที่พวกเราชม ถ่ายทอดสัญญาณไลฟ์ผมในเรื่องของการเป็นโค้ชและความลับของความเป็น เป็น supernatural หรือความเป็น เป็นไลฟ์โค้ช ที่เรากำลังจูนตัวเองขนาดนี้ ผมแค่อยากจะบอกกับพวกเราว่า อย่ากระพริบตา บางครั้งคำตอบที่คุณโหยหามาทั้งชีวิต ความจริงที่คุณ ที่คุณเพียรพยายามปีนป่ายกระเสือกกระสนเพื่อค้นหามันมาทั้งชีวิตมันอาจจะอยู่เพียงแค่ปลายลมหายใจของคุณนี่เองการเรียนวิชาวาร์ปโค้ดการถ่ายทอดสัญญาณที่เรากำลังเชื่อมขนาดนี้ คือการ confirm พวกเราที่ใช่ที่พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการนี้พร้อมกับผม ส่วนการเรียนในระบบพิเศษที่เราให้กันแบบ แบบถ่ายทอดด้วยหัวใจ มันสั่นสะเทือนในดวงวิญญาณของผมมันสั่นสะเทือนในลมหายใจของผม ถ้ามันสั่นสะเทือนในหัวใจของผมได้มันก็ต้องรู้สึกในหัวใจของคุณได้ ถ้ามันรู้สึกด้วยความรู้สึกของความรู้สึกของมนุษย์ได้มนุษย์ทุกคนต้องรู้สึกกับมันได้ กระบวนการของการวาร์ปโค้ดเป็น สุดยอดวิชาของความสำเร็จในโลกยุคใหม่จริงๆ ที่พวกเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง และต้องเลือกที่จะมาเรียนกับผมในรอบพิเศษนี้เป็นรุ่นแรกรุ่นเดียวและอาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายรับเพียงแค่สิบคนเท่านั้นไลฟ์โค้ด กระบวนการของการ Supernatural Code ของการ Spiritual Coach ของการวาร์ปโค้ดพวกเรามาเรียนที่ The Master Coach Academy แล้วเราจะพบกับความลับของชีวิต ที่คุณไม่รู้หรือไม่เคยรู้แต่คุณจะพบกับความจริงนั้น ได้ด้วยตัวเองอย่าง แท้จริง